สวัสดีครับวันนี้เรามาพบ กันอีกรอบหนึ่ง วันนี้เรามาดูลูกน้องเราเทปูนวันนี้แล้วนะตอนนี้กำลังนั่งพักอยู่นะเดี๋ยวเรามีเกมจะเล่นจะถามเขาอีกแล้ว วันนี้ถ้าใครตอบถูก เดี๋ยวหาเงินก่อนเจ๊ขอเงินหน่อย เดี๋ยวไล่ให้ทีละคนเลย วันนี้นะครับสงกรานต์จะแจกลูกน้องทำงานวันสุดท้ายเสร็จแล้วเดี๋ยวถ้าใครตอบ ผิดจะหักคนละ20แต่ถ้าตอบถูกให้มันคนละ40ไปคนแรกก่อนเลย เอาเย็ดดีกว่า ไอ้เย็ด จะถามมึงนะ ไก่หนึ่งตัวมีกี่ขา
ไก่หนึ่งตัว มีสองขา
ไก่ สองขามีกี่ตัว
ไก่สองขามีตัวเดียว
โอเค แล้วถ่ายคนนะครับ เฮ้ย คนละกันถ่าย FC เลยเร็ว มึงเอาไว้ถอนเดี๋ยวมึงเครียดข้างใน
ตัวบ่มีตัวบ่
เอากูถามมึงดีๆกูจะว่ามึงเอาถามดีๆมึงสวัสดี FC หน่อย
สวัสดี FC
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
กดไลค์กดแชร์นะครับ
ผมจะมาตอบคำถาม
ลองทำเลย
ไก่หนึ่งตัวมีกี่ขา ไก่หนึ่งตัวมีกี่ขา ไก่สองขามีกี่ตัว
เดียว
ไอ้หมูมึงรู้ยัง เดี๋ยวถายหมูเดี๋ยวดูดิมึงห้ามพูดไอ้หมูถามที่เรื่องถามก่อนไอ้หมู ไก่หนึ่งตัวมีกี่ขา
สอง
ไก่สองขามีกี่ตัว
สี่
ไก่สองขามีกี่ตัวเฮ้ย
แล้วผมไม่ถ่ายไม่ถ่าย
อันนี้นี่ไอ้เสาไอ้เสาไอ้เสาเสาเสาเฮ้ยเสา ไก่หนึ่งตัวมีกี่ขา
เดียว
ไก่หนึ่งตัวมีกี่ขาไอ้ไก่หนึ่งตัวมีกี่ขา
เดียว
ไก่หนึ่งตัวมีกี่ขา
สอง
สองขาไก่สองขามีกี่ตัว
เดียว
นี่ ถามดิ
อ๋อไม่เอา
ไม่ได้ถ่ายกู
ไม่เอาไม่เอา
ย่างไก่สองขา
ไม่ได้ ไก่หนึ่งตัว
สวัสดีครับ
ไก่หนึ่งตัวมีขาตอบบอกเขาหน่อย
ไก่หนึ่งตัวมีสองขา
ไก่สองขามีกี่ตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียวเฮ้
เดี๋ยว
ยใครจะรู้ตะดอนเอาตะดอนเปิดตะดอนรู้จะได้ตอบไก่หนึ่งตัวมีกี่ขา
สอง
ไก่สองขามีกี่ตัว
มีทุกตัว
นี่ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ ผู้ชนะเลิศครับนี่ ได้แน่นอนครับคุณนี่ได้ตังค์แน่นอน
ไก่สองขาตัว
ก็ไก่สองขามีอยู่ทั่วไป รอนว่า นี่ครับนี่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  นี่ไก่เฮ้ยมึง เห็นไก่สองขาที่ไหนมีตัวเดียว
ตอบผิดตอบผิด ปัญญาพ่นตอบผิดแล้ว
ตอบผิดนี่นะครับบอกหน่อยคนละกันอดถอนนะครับบอก FC หน่อย นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาเราทำคลิปใหม่ๆลูกน้องเราโง่ทุกคนครับมีคนฉลาดอยู่คนเดียวนะ ไป